จะกล่าวถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งซึ่งอยู่ด้วยกัน3 คน มีคุณพ่อ ชื่อเฉาและคุณแม่ชื่อวัน และมีลูกน้อย ชื่อน้องปีใหม่ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งเขาทั้งสาม นั่งดูทีวีด้วยกัน ขณะนั้นรายการในทีวีเกี่ยวกับเรื่องลดภาวะโลกร้อน และในขณะนั้นน้องปีใหม่ ก็เลยเอ่ยถามคุณพ่อคุณแม่ว่า
พ่อคะ แม่คะ เราจะช่วยโลกของเรายังไงกันดีคะ
ลูกจ๋า แม่คิดออกแล้วล่ะว่าเราจะช่วยโลกของเรายังไงกันดี แม่คิดว่าพลังงานไฟฟ้าที่เราไม่ใช้แล้วก็ควรจะปิดไว้นะลูก แค่นี้เราก็จะช่วยโลกของเราได้เยอะเลยล่ะ
ค่ะแม่ ถ้างั้นหนูจะปิดไฟทุกดวงที่เราไม่ใช้แล้วกันดีกว่านะคะ
อ่าดีมากดีมากเลยล่ะลูก
นั้นต่อไปนี้ก่อนพ่อจะหลับพ่อจะปิดทีวีทุกครั้งเพื่อช่วยลดพลังงานและช่วยแก้ปัญหาโลกร้อนนะลูก
หลังจากที่ครอบครัวของน้องปีใหม่ได้ช่วยกันหาวิธีประหยัดพลังงานไฟฟ้าและลดโลกร้อนได้แล้ว เขาทั้งสามก็ได้นั่งพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึง
นี่ลูก ปีใหม่ปีนี้ลูกอยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็บอกแม่ได้นะ
ไม่หรอกค่ะ ปีใหม่ปีนี้หนูไม่อยากไปเที่ยวที่ไหนหรอก แต่หนูอยากให้พ่อกับแม่พาหนูไปปลูกป่ามากกว่าค่ะ
เอาละปีใหม่นี้พ่อจะพาแม่กับลูกไปปลูกป่าด้วยกันนะ
จากนั้นครอบครัวของน้องปีใหม่ก็ได้ร่วมกันปลูกป่าอย่างมีความสุขเขาทั้งสามภาคภูมิใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งได้ช่วยลดภาวะโลกร้อน
เย้ วันนี้หนูดีใจที่สุดเลย
อย่าลืมช่วยกันดูแลโลกของเราคนละนิดนะครับ
ถ้าโลกจะสวยก็ด้วยมือของเรานั่นแหละค่ะ